นะ หลายคนแล้วเนี่ย เป็นอย่างก็ยังพักกันมากเหล่าสมมติเนี่ย เขาเจ้ากินเหล้าเป็นคักปานนันบ่คือบัดนั้นเนี่ย
จักแหล้วหนูก็บ่กิน <laughs> หนูเคยพยายามกินอยู่เทื่อหนึ่ง เป็นหยังเราคือกินน่ะ มันก็มีคำถามนี่ล่ะค่ะว่าความรู้สึกเวลาเมามันเป็นแนวใด
โล
บ่แม่นอารมณ์ดีแล้วติงก็บ่ได้ มันรู้หมดแต่มันควบคุมเจ้าของก็บ่ได้
โล โล 1 2 3 4 5 6 6
กินเบิ่งเดะ กินเทื่อหนึ่ง กินเหล้าเทื่อหนึ่ง กินเบียร์เทื่อหนึ่ง หนูอยากรู้
ขอโอกาสครูบาอาจารย์ คณะแม่ชี นะ แล้วก็
หนูนี่แค่เบิ่งกลิ่น
เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย
ว่าแต่สมัยเข้า มหาลัยก็ไปนำหมู่อยู่แต่ว่าบ่
เหตุปัจจโย นะ ทุกอย่างเกิดจากเหตุ
เจ้าของกินคู่
เหตุที่ว่านะ มันไม่ใช่เหตุผลที่เราคิด แต่เป็นเหตุที่เราสร้างที่เราทำนะ พวกเรา จะได้ยินบ่อยๆคำว่าบารมีนะ บารมี หรือนิสัยความเคยชิน นะ ในภาษาบาลีเรียกว่าอุปนิสัยปัจจโย นิสัยเป็นเหตุเป็นปัจจัย นะ นิสัยนี่แหละ นิสัยเหมือนสัตว์ นิสัยเหมือนหมาก็ไปเป็นหมา นิสัยเหมือนควายก็ไปเป็นควายนิสัยเหมือนเดรัจฉาน นิสัย เป็นมนุษย์ นะเต็มภูมิก็มีศีลเป็นตัวกำหนด นะศีลห้านี่แหละ นิสัยเหมือนเทวดาก็เป็นเทวดา นิสัย คนรวยก็เป็นคนรวยคนรวยนี่ก็จะให้ นิสัยคนจนนี่ก็จะมีจะอยากได้มีจะแสวงหา นี่ มันดูง่ายๆ มา นิสัยเหมือนพระอริยเจ้า ก็จะเลื่อนภูมิเป็นพระอริยเจ้า เรียกว่าบารมีก็คือนิสัยที่เราสร้างเราทำเรียกว่ากรรมก็ได้ นะ ทิฏฐิ ความเชื่อความเห็น นะ ความเห็นนี่ก็สำคัญ ความเห็นถูกต้อง เป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นไม่ถูกต้องเขาเรียกว่าความเห็นวิปลาส ก็จะเต็มไปด้วยความหลง ในทิฏฐินั้น ถ้าผู้ใด อยากพ้นออกจากความเห็น พ้นออกจากทิฏฐิ ก็ ตั้งจิตตั้งสติเฉพาะหน้าอยู่ในอานาปานสติ วางความเห็นวางทิฏฐิวางความคิด นะ คิดอย่างไรก็เชื่ออย่างนั้นเชื่ออย่างไรก็ประพฤติอย่างนั้นประพฤติยังไงก็เป็นความเคยชินเป็นนิสัยนั่นเอง นะทุกอย่างล้วนเกิดจากความคิด นะ คนรวย ก็ทุกข์แบบคนรวย คนจนก็ทุกข์แบบคนจน คนดีก็ทุกข์แบบคนดีคนชั่วก็ทุกข์แบบคนชั่ว ทำไมถึงพูดอย่างนั้น นะ ความยึดมั่นในความดี นะ ดีไหมดี แต่ว่าเมื่อเราหลงความดี เหมือนกับคนบ่นบ่อยๆว่าทำคุณกับคนไม่ขึ้นอย่างเงี้ย นะ เพราะว่าเมื่อเรามายึดเอาความดีนั้น พอคนอื่นทำกับคนอื่นดีๆเขาไม่ดีตอบ ก็จะกลายเป็นความไม่ดีแล้วทีนี้ นะ นี่เขาเรียกว่าความดีแว้งกัดเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นการทำความดี ไม่ได้เพื่อให้คนอื่นมายกย่องสรรเสริญเพื่อให้คนอื่นมาดีตอบเรา เราทำความดีเพื่อเราดีเพื่อความดี นะ ทานเหมือนกัน ทานยังไงจะให้ผลสูงสุด คือทาน แบบไม่ต้องการผลอะไรเลย คือการจาคะสละออกไปจริงๆฮะ ทานชนิดนี้ เป็นทานอันเลิศ เป็นทานเพื่อทำลายตัณหา ทำลายความยึดมั่นถือมั่น นะ เพราะฉะนั้น พวกเราทั้งหลาย จงละ ทิ้งความคิด ไม่ว่าจะคิดดีก็แค่รู้ คิดไม่ดีก็แค่รู้นะ อย่าไปดีกับมันอย่าไปไม่ดีกับมัน มันเป็นเพียงความคิด นั่นแหละถ้าอยากวางจริงๆนะฮะไม่ต้องไปหาเหตุหาผล ตัดเข้าสู่กระแส ลมหายใจเข้าหายใจออก มา นี่ เราจะวาง มา เข้าถึงสู่ความเป็นมัชฌิมานะ คือความเป็นกลางระหว่างความดีกับไม่ดี นะ เพราะฉะนั้น อานาปานสติสมาธินี่แหละนะ ที่จะช่วยให้เรา นะ มา จิตจะตั้งมั่นอยู่ในกายคือในลมหายใจเข้าหายใจออก นะ ทุกคนต้องได้รับผลพวกนี้ ไม่ว่าดีและไม่ดี นะ ทุกอย่างล้วนแต่เราสร้างขึ้นมาเอง ไม่ว่าอารมณ์ต่างๆภพต่างๆมีแต่เราพวกเรานี่แหละสร้างขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้น การหยุดสร้างกระแสแห่งภพชาติ นั่นแหละเป็นกุศลอันสูงสุด ในทางศาสนา สติ เป็นตัวกำหนด เป็นตัวตัดกระแส แห่งปฏิจจสมุปบาท นะ คือ เมื่ออุปาทานไม่เกิด นะ มันก็ไม่มีปัญหาภพชาติก็ไม่มี นะ ตัวกูนั่นแหละก็ไม่มี นะ เมื่อเราตั้งมั่น อยู่ใน ศีลในธรรมในอานาปานสติ นะ เราก็จะไม่ไหล ไปสู่ วังวนแห่งการเกิดในภพในชาติต่างๆนะ เพราะฉะนั้น ผู้ใดเห็นภัยเห็นโทษ ของทุกข์นะ อย่าลืม มีสติในลมหายใจเข้าออก นะ เรามาสร้างความดีเพื่อความดี ไม่ใช่มาสร้างเพื่อให้เขามายกย่องสรรเสริญมาดีต่อ มา หลวงตาพูดหลายครั้ง ถ้าเราอยากคบคนดีอยากคบเพื่อนดี เราก็สร้างตัวเองนี่แหละเป็นคนดีแล้วก็คบกับตัวเอง นะ ใจไปเกี่ยวข้องอยู่กับคนอื่น ใจเนี่ยมันไวมาก มันไปพึ่งสิ่งอื่น มันเกาะเกี่ยวได้ง่าย <coughs> รีบเห็นโทษเห็นภัยมันซะ ด้วยสติปัญญา นะ นี่ศาสนาพุทธเราเป็นอย่างนี้ ลองดูดีๆ ภพชาติเนี่ยมันเกิดอยู่ทุกเวลา ทุกขณะ เมื่อเราเผลอสติ นะ เพราะฉะนั้นการทำสติ ให้เชื่อมต่อเหมือนสายน้ำเรียกว่า มหาสติ มันก็จบนะ สมาธิก็เรียกว่า อนันตริยสมาธิ เรียกว่าอนันต์แปลว่าเชื่อมเหมือนสายน้ำไม่มีประมาณ พวกเราก็จะสงสัยว่าการดูลมหายใจเข้าออกเนี่ย มันจะอยู่ได้ตลอดเวลาไหมหลวงตายืนยันในตอนนี้เลยว่าอยู่ได้ ตลอดเวลา นอกจากเวลาหลับ พอตื่นขึ้นมาเนี่ยมันก็แนบอยู่กับลมเหมือนเดิม นะ มันเป็นอย่างนั้น ถ้ามันเป็น อานาปานสัญญาแล้ว มันก็จะอยู่ในลมอยู่ตลอดเวลา เราไม่ต้องไปฝึกอีก ถ้าถึงตรงจุดนั้น หลวงตาขอรับประกัน เลย ไม่ต้องหรอก เพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ สติกับลมเป็นอันเดียวกัน ศีลสมาธิรวมเป็นอันเดียวกัน จิตกับศีลสมาธิปัญญาเป็นอันเดียวกันเป็นเออคตา มา รวมเป็นหนึ่ง นะนั่นแหละเรียกว่าจิตรวม มา เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจริงๆนะ มันก็พ้นออกจาก สังสารวัฏนี้ ในการเวียนวนในการสร้างภพชาติต่างๆนานา ด้วยกระแส แห่งปฏิจจสมุปบาทขาดลง ด้วยขาดแห่งอุปาทานนั่นเอง นะ เมื่ออุปาทานดับโดยสนิทแล้วนะ มันไม่มีอะไรจะกล่าวอีกแล้ว นะ ขอให้พวกเรา ตั้งอกตั้งใจ นะ รู้ทันความคิด นะพิชิตกิเลสนะ ความคิด ร้ายกาจมาก นั่งอยู่คนเดียวมันมาหลอกตัวเอง ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจมีสติรู้ลมหัวใจก็ออกรู้ความคิดนะแค่นี้ นะไม่ต้องไปรู้อะไรมาก รู้น้อยไม่เป็นไรขอให้รู้สึกตัวเด้อ สัมปชัญญะจะเกิดขึ้นพร้อมหมดนะ นี่
หลวงตาครับคำถามจากไลฟ์สดครับ จากคุณวัชากร หลวงตาครับจับลมไปด้วยแล้วรู้สึกหัวใจเต้นเร็วจนได้ยินเสียงทำให้จับลมยากขึ้นควรแก้อย่างไรครับ
อ๋อมันเป็นธรรมดา นะ เมื่อลมมีกำลังแล้ว หัวใจจะเต้นโอ้โหแทบหลุดออกเลยเลยนะนี่เป็นสภาวะนะ มันจะตกใจนะตุ๊บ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 เลยเลยนะ มันจะเป็นอยู่ระยะหนึ่งนะ ก็ไม่เป็นไรเนาะให้กลับมาสู่ลมหายใจเบาๆนะเพื่อระงับการเต้นของหัวใจได้ถ้าเราควบคุมลมได้เราควบคุมกายหยาบได้หมดเลยนะ มา
ครับจากนายแสวงครับขอถามหลวงตาครับระหว่างศีลกับความละอายใจเกรงกลัวบาปสิ่งไหนที่ควรมีหรือ ตั้งใจกระทำครับ
หิริโอตตัปปะ นะไม่ต้องไปพูดถึงศีลหรอกถ้ามีหิริโอตตัปปะ มีความละอายใจมีความเกรงกลัวต่อบาป หิริโอตตัปปะนี่แหละคือแม่บทของศีลทุกชนิด นะ ขออย่างเดียวมีหิริโอตตัปปะมีครบทุกข้อนะ ไม่ว่ามรรคไม่ว่าศีลนะจิตใจที่มีหิริโอตตัปปะนะ นั่นแหละ จิตใจเต็มไปด้วยศีลด้วยธรรมนะ ขออนุโมทนาสาธุการเนาะ หิริโอตตัปปะนี่แหละเป็น พื้นฐานของใจที่ประเสริฐนะ ตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตัง ตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกาปา จันโดปราโสยะธามณีโชติระโสยะธา อภิวาทนาสี ริสนิจังมุตาปจายิโน จัตตาโรธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง บะลังสาธุ เกือบรอด